ถ้าเราต้องการผลลัพธ์ใหม่ เราต้องทำเหตุปัจจัยใหม่ๆ เข้าไปในสิ่งที่ต้องการให้มากขึ้น ไม่ให้เหมือนเดิมอะถ้าเราฝึกให้คำนิยามกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แบบตีบวกกับทุกสถานการณ์ให้เข้าข้างตัวเองว่าสถานการณ์นี้มาเพื่อเราเติบโต มาเพื่อเราเจริญรุ่งเรือง มาเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรให้เราบางอย่าง เหตุการณ์นั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเรา แต่ถ้าเราให้คำนิยามกับสถานการณ์นั้นๆ ว่าสถานการณ์นี้ทำให้เราแย่ทำให้เรา เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีทำให้แบบคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่กับที่เรานิยาม โดยเฉพาะการให้ความรู้สึกกับสถานการณ์นั้นๆเนาะเมื่อวานเป็นวันวาเลนไทน์เนาะหลายคนก็อาจจะ มีความสุขได้รับช่อดอกไม้ มีความสุขที่ เขาเรียกว่าอะไรกับสถานการณ์วันวาเลนไทน์แต่เราคนนึง ความรู้สึกเราไม่ได้ดอกไม้แต่เราก็ดีขึ้นอะเนาะคือหันกลับมารักตัวเองอย่างมีความสุข แม้แต่คนเดียวอยู่คนเดียวรักคนเดียวรักตัวเองอะเนาะแต่มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะเพื่อนๆคือการรักตัวเองมันต้อง คือเราในแง่มุมของเราเนาะคือการที่เราทำอะไรคิดรู้สึกและการกระทำเพื่อความสุขกายสบายใจของตัวเราเองโดยที่ไม่เบียดเบียนตัวเราไม่เบียดเบียนคนอื่นเงี้ยเนาะมันก็ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว ถ้าเรารักตัวเองก็โดยการพัฒนาอย่างเช่นของเรานะพัฒนาการใช้ชีวิตของเราไม่อยากใช้ เงินแบบเดือนชนเดือนแล้วก็เก็บเงิน ฝึกเก็บเงินฝึกออมเงินฝึกบริหารเงินเท่าที่เรามีนี่แหละ แล้วก็ อ่านหนังสือซื้อหนังสือมาอบรม อาจจะไม่ได้เสียเงินค่าอบรมเลยนะเพื่อนแค่เราสนใจในเรื่องอะไรเราสนใจในเรื่องการทำอาหารสนใจในเรื่องเก็บเงินสนใจในเรื่องเทรดหุ้น สนใจในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหมดอะว่าแต่คุณจะเลือกดูอะไรใน YouTube เลือกดูอะไรใน Google เลือกค้นหาอะไรเนาะ เราขอบคุณรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อเราทั้งนั้นเลยแล้วเราก็แบบได้ใช้บริการฟรีเราแค่ใช้เวลา เสียเวลาเนาะใช้เวลาของเราอะ มาสร้างคุณค่ากับสิ่งที่แบบว่าฟรีจาก YouTube จากสิ่งนี้ที่เรามาเสพสื่อ เนาะเราก็เอามาพัฒนาปรับใช้กับชีวิตของเรา นั่นคือ ความมหัศจรรย์ความอัศจรรย์แล้วที่เราได้รับจากโลกสื่อโซเชียลต่างๆในปัจจุบันนี้เนาะขอบคุณ YouTube ขอบคุณ Facebook ขอบคุณสื่อต่างๆที่ทำให้เราพัฒนาได้ดีขึ้นเก่งขึ้น เนาะใช้ชีวิตอย่างดีขึ้นเมื่อวานเจอสถานการณ์หลายๆอย่างต้องตัดสินใจให้ลูก น้องลูกสาวเนาะ ขออนุญาตไปกับเพื่อนเพื่อไปห้างหนึ่งแล้วเราก็ไม่เคยอนุญาตให้น้องไปเลยไม่ให้ได้ไปคนเดียวหรือกับเพื่อนๆโดยที่ไม่มีผู้ปกครองน้องก็ว่ามีผู้ปกครองแต่สุดท้ายก็ ผู้ปกครองก็มาทีหลัง แต่เราก็อนุญาตให้น้องไปคืออยากจะฝึกให้น้องได้เรียนรู้เนาะ ไม่ใช่ไม่ห่วงเนาะแต่ว่าเราห่วงไหมห่วงแต่ไม่อยากให้ความห่วงของเราปิดกั้นโอกาสที่จะให้น้องเรียนรู้การใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันคือแค่การขึ้นรถเมล์น้องก็ไม่เคยขึ้นคนเดียว แล้วก็การเดินทางคนเดียวโดยที่ไม่มีป้าหรือไม่มีพ่อไม่มีแม่ที่จะไปด้วยน้องก็ไม่เคยแต่อันนี้เขาไปกับกลุ่มเพื่อนซึ่งกลุ่มเพื่อนก็ยังเป็นเด็กอยู่ก็เด็กก็ป.6 เนาะก็12 13 12 ขวบเงี้ยเนาะ แล้วก็โชคดีมากๆที่เราตัดสินใจให้น้องได้เรียนรู้เนาะน้องก็ดีใจมีความสุข ก็ตื่นเต้นอะเนาะหลังจากนั้นก็กลับมาก็ความรู้สึกว่ามันเหมือนชีวิตผจญภัยอะเนาะแล้วเราก็ พา น้องโชคดีรถเราคือน้องโชคดีรถชื่อโชคดีนะไปรับน้องแล้วก็ แต่ว่ามันมีอาการเหมือนรถจะ มันมีการรถจะเสียเนาะเราก็เลยบอกว่าโทรหาอู่โทรหาแต่ไปยังไม่ถึงอู่เพื่อนๆแต่ใกล้แล้วโชคดีมากๆรถเสียกลางคันรถเสียจริงๆรถดับเลยสตาร์ทไม่ติด อู่เนาะก็ มารับรถเราแล้วก็เข้าอู่ไปแล้วก็เพิ่งไปรับรถมาวันนี้ เนาะ2สถานการณ์แล้วมัน ทำให้เราแบบ ตื่นเต้นแล้วทำให้เราแบบว่าอุ๊ยเราเจออะไรสถานการณ์ที่แบบ คือมันรถดับแล้วมันจะเลี้ยวอะแล้วเราแค่นี้เราก็ตื่นเต้นแล้วเราก็กลัวไหมกลัวเพื่อนๆคือมันเคยเจอสถานการณ์รถดับมารอบที่3แล้วแหละ เนาะ น้องโชคดีอาจจะ10กว่าปีแล้วอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วอะเนาะเราใช้เขามานานแล้ว แล้วก็ ความรู้สึกว่าตอนนั้นแอร์ก็ไม่เย็นอะไรก็ไม่รู้คือร้อนแต่ความการที่เรามี ตั้งสติอะกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆโทรหาช่างค่อยๆทำเนี่ย แล้วเราก็ทุกอย่างมันก็ผ่านไปด้วยดี เราพยายาม มนุษย์เนาะพยายามที่จะตั้งสติพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดประคองชีวิตของเราให้ไปอยู่ในลู่ทางที่ว่า มันโอเคสำหรับเราอะไม่ว่าจะการตัดสินใจให้ลูกไม่ว่าการ ที่เรา เจอเผชิญเหตุการณ์ที่มันรู้สึกว่าแย่เนาะรู้สึกว่าแย่ณตอนนั้นนะแต่ก็ ขอเปลี่ยนความหมายใหม่ว่าสิ่งนี้มันอาจจะมีสิ่งดีแต่ก็โชคดีอะเพราะมันใกล้แล้วใกล้ที่จะถึงอู่แล้วเขาก็มารับรถให้เราแค่แป๊บเดียวอะเนาะ ถ้างั้นเราไป ที่ห้างกับลูกแล้วทีนี้แล้วยิ่งไกลจากอู่ไกลจากตรงเนี้ยมันก็จะต้องเข็นรถมามันก็ลากรถเสียเงินค่าลากรถอีกอะไรเงี้ยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราให้ความหมายหรือกับสถานการณ์อะไรไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์หรือวันไหนๆเราก็มีความสุขได้ทุกๆวันถ้าเรา มอบความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเอง เรายังมีเพื่อนเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไร เราอย่าทิ้งตัวเอง การที่มีสติการที่เอาสติมาครองชีวิตของเราเนาะสมาธิมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง สมาธิก็คือการอ่านหนังสือในการทำงานในการ ทำอะไรสมาธิก็คือความเงียบความสงบของจิตใจแต่สติคือเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เรายังประคองชีวิตอยู่ในลู่ทางที่ ดีและเป็นประโยชน์และสร้างคุณค่าได้หรือเปล่า เราให้คำนิยามแบบนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา พยายาม ตั้งใจ ที่จะใช้ชีวิต ในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ เป็นคนที่ รู้จักสร้างคุณค่าเนาะสร้างคุณค่าและแบ่งปัน ให้กับครอบครัวของเราเนาะให้กับครอบครัวของเราก่อนครอบครัวเล็กๆของเราเนี่ย แล้วค่อยๆแผ่ขยายไปยังทุกคนที่เรา ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าจากการเดินทางไม่ว่าจากเพื่อนร่วมงานเนาะชีวิตของเราเราคือมนุษย์เงินเดือน เราก็จะเจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าเราไปไหนก็ตาม เราอยากให้ชีวิตของเราอะ เป็นแสงสว่างเป็นสิ่งที่นำพระพรไปทุกที่อะประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะเราก็คิดเวลาเราเดินทางไปที่ไหนก็ตามเราจะเหมือนจินตนาการว่าเราจะมีไม้กายสิทธิ์หรือ มีแสงสว่างแบบ พลังงานดีๆกระจายไปรอบตัวให้ทุกคนทุกที่ที่กำลังมีความทุกข์อยู่อะไรแบบเนี้ยขอให้เขามีความทุกข์น้อยลงหรือขอให้เขามีความสุขมากขึ้นให้พบหนทางในการที่สลายปัญหาในการที่แก้ปัญหาอะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยแบบ สิ่งไหนที่เราทำได้ สิ่งไหนที่เราอยากเปลี่ยนแปลง ตัวเราเองไปในทางที่ดีแล้วก็ลงมือทำเนาะ โอกาสครบรอบ1ปีขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามคนแรกและเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม กันมาตลอดระยะเวลา1ปีเต็มเราทำคลิปด้วยการที่เรามีวินัย ภูมิใจในตัวเองมากๆการทำอย่างมีวินัยและก็การสร้างแรงบันดาลใจ ให้ตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกเนาะ สร้างแล้วก็แบ่งปันไปยังเพื่อนๆ สิ่งไหนที่ดีมีประโยชน์ขอให้เพื่อนรับไว้ สิ่งไหนที่ไม่ค่อยถูกใจ ไม่ถูกใจเลย ก็ให้วางไว้ก็อย่ารับไปก็แล้วกัน คือ เราเป็นคนหนึ่งที่ เราก็แนะนำน้องเหมือนกัน แนะนำลูกสาวเราเนาะ เวลาที่ไปดูคลิปใครก็ตาม หรือไปดูสิ่งไหนที่เราไม่ชอบ ขอให้ข้ามไป เราไม่ต้องไปวิจารณ์ เราไม่ต้องไปคอมเมนต์ ไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เราไม่ชอบ เพราะว่าถ้าเราไม่ชอบสิ่งไหน เราไปโฟกัสสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็ยิ่งจะขยาย ยิ่งตราตรึงในหัวใจในความทรงจำของเรา เหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เราไม่ชอบว่าเหตุการณ์นั้น ทำให้เราเสียใจ ทำให้เรารู้สึกแย่ แต่เราไปที่ไหนเราก็พูดถึง นึกถึง คิดถึง มันก็จะตราตรึงอยู่ในหัวใจ มันก็จะไปในทุกที่ เราก็จะแทนที่จะอยากลืม เรากลับจำตลอด กลับจำไปเพื่อพูดให้คนอื่น ฟังไปแพร่กระจายสิ่งที่เป็นทุกข์จากใจของเราอะ มันไม่มีประโยชน์ แต่ก่อนเราเป็นเนาะ เราเป็นทุกครั้งที่เราเจอใคร เราก็จะเล่าสิ่งที่เป็นดราม่าให้กับคนอื่นฟัง ซึ่งคนอื่นเขาไม่ได้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้เราได้ แต่เราพูดไปแล้วเรารู้สึกสบายใจไง รู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าคนอื่นที่เขาฟังอะ แบบเข้าข้างเราว่าเราไม่ใช่คนผิด เราไม่เป็นคนดีนะ อะไรเงี้ย ซึ่งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้ มีเกิดประโยชน์อะไรเลย เขาอาจจะแบบรำคาญเราด้วยซ้ำ แต่เขาไม่กล้าพูด ไม่กล้านั้น แล้วยิ่งการส่งต่อข่าวที่ แย่ๆเนาะ หลังจากนั้นอารมณ์ลบๆ อารมณ์เนี้ยที่ตราตรึงอยู่ใน ความรู้สึกในสมองของเราในความทรงจำของเรา มันยิ่งแผ่กระจายไปเรื่อยๆ สิ่งใดที่ทำผิดพลาดไป ทำ พูดไม่ดีหรือพูดอะไรไปก็ขออภัยเพื่อนๆ และขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุข วินัยในการใส่ใจในการสิ่ง นิสัยของตัวเองแม้ว่า นิสัยจะเป็นนิสัยเล็กๆก็ตาม สิ่งนั้นปลูกอะไรย่อมได้สิ่งนั้นเพื่อนๆ เราไม่มองข้ามที่นิสัยเล็กๆ ที่เราทำทุกวันในกิจวัตรประจำวันของเรานั่นแหละ การอ่านหนังสือเพียงวันละ1หน้า ยังดีกว่าไม่กล้าเปิดหนังสือเลยเนาะ ซื้อหนังสือมายังไม่กล้าเปิดเลย กลัวมันเก่า กลัวมันมีรอยยับ เนาะ ซึ่งไปซื้อหนังสือมามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ อย่างน้อยลงมืออ่านทีละหน้า วันละหน้า วันละ10บรรทัดก็ยังดี วันละ1บรรทัดก็ยังดี ดีกว่าไม่อ่านเลยเนาะ ฝึกนิสัยใหม่ๆ แล้วสิ่งต่างๆเนี้ย เราใส่ใจสิ่งไหนสิ่งนั้นจะชัดเจน และดีขึ้น เราใส่ใจในเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพก็จะชัดเจนและดีขึ้น ดีขึ้นคืออะไร เพราะเราเห็นว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ เราก็ใส่ใจแล้วสุขภาพเราก็จะดีขึ้น ฝากไว้กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านและให้เพื่อนมีความสุขและโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอบคุณมากๆ